มา ออกแล้ว ขนาดนี้ จัดฟอร์ยูเป็นตัวนำ แบ็คเพอร์ที่สอง ชิงดำที่สามขณะนี้ชิงดำที่สองแบ็คเพอร์ที่สาม เจ้าสมุทรที่สี่แอร์ฟอร์สวันที่ห้า ต่อไปเป็นออแบ็ค ที่โค้งไป สาม จัดฟอร์ยูไปตัวนำคู่กับชิงดำ แอร์ฟอร์สวันที่สาม แบ็คเพอร์ที่สี่ ออแบ็คที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรงจัดฟอร์ยูยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้จัดฟอร์ยูเป็นตัวนำชิงดำที่สอง ขณะนี้จัดฟอร์ยูเป็นตัวนำ ชิงดำที่สอง ออแบ็คที่สาม ขณะนี้จัดฟอร์ยูเป็นตัวนำชิงดำที่สองออแบ็คที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ จัดฟอร์ยูเป็นตัวนำ แบ็คเพอร์ที่สอง ชิงดำที่สามขณะนี้ชิงดำที่สองแบ็คเพอร์ที่สาม เจ้าสมุทรที่สี่แอร์ฟอร์สวันที่ห้า ต่อไปเป็นออแบ็ก ที่โค้งไป3จัดฟอร์ยูไปตัวนำคู่กับชิงดำ แอฟฟอร์ดวันที่3แบ็คโพที่4ออแบ็กที่5ที่โค้งไป2ออกทางตรงจัดฟอร์ยูยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้จัดฟอร์ยูเป็นตัวนำชิงดำที่2ขณะนี้จัดฟอร์ยูเป็นตัวนำ ชิงดำที่2ออแบ็กที่3ขณะนี้จัดฟอร์ยูเป็นตัวนำชิงดำที่2ออแบ็กที่3